ในเรื่องราวสายพันธุ์ดอกไม้ของต่างประเทศ เรามักจะได้เห็นกันบ่อยๆนะครับ ที่ดอกไม้เนี่ยมีรูปร่างแปลกประหลาด อย่างบางชนิดก็คล้ายกับหน้าลิง บางชนิดก็น่ากลัวครับคล้ายกับ หัวกะโหลก บางชนิดก็คล้ายคนคล้ายสัตว์ ผมเห็นครั้งแรกก็นึกชอบอยู่เหมือนกัน ก็เคยสงสัยนะครับว่าในประเทศไทย จะมีพันไม้แปลกแบบนี้บ้างหรือเปล่า ซึ่ง ข้อมูลไม่ค่อยจะมีนะครับ ข้อมูลของประเทศไทย แต่จากที่ผมได้เคยสำรวจผืนป่ามา ก็เจอกล้วยไม้แปลกประหลาด เยอะนะครับในผืนป่าเมืองไทย ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะพาเข้าป่าไปชม ดอกกล้วยไม้ที่มีรูปร่างคล้ายกับ นกนางนวลนะครับ ซึ่งไม่ใช่ตัวเดียวนะครับ เวลาเขาออกดอกเนี่ย จะคล้ายกับฝูงนกนางนวลทั้งฝูงเลยนะครับ กล้วยไม้เนี่ยก็เป็นกล้วยไม้ป่านะครับ กล้วยไม้ ผมจะแยกเป็น2ชนิดใหญ่ๆนะครับ หนึ่งก็คือกล้วยไม้ป่า ส่วนอีกหนึ่งชนิดก็คือกล้วยไม้ลูกผสม หรือว่ากล้วยไม้เมือง ที่เลี้ยงกันในฟาร์มนะครับ สำหรับช่องของผมก็จะเน้นเป็นพวก กล้วยไม้ป่านะครับ วันนี้ก็จะพาเข้ามาดู เอื้องสายนางนวลนะครับ ที่เข้ามาเนี่ยเกือบจะ5 โมงเย็นแล้วครับ ก็บุกเข้ามาคนเดียว เพราะว่ามีน้องที่ไปเก็บของป่านะครับเขาบอกว่าเจอเอื้องสายนางนวล ก็เลยกะจะเข้ามาลอง หาดูครับ เพราะว่าผมได้ถามพิกัดคร่าวๆเอาไว้แล้วนะครับ ว่าอยู่โซนไหนของผืนป่า นี่เจอผลไม้ป่านะครับ ไม่ทราบเป็นผลอะไร ผลคล้ายกับส้มนะครับ คล้ายกับพวกมะนาว ด้านล่างมีกล้วยไม้โฮย่านะครับ ร่วงลงมานะครับ เป็นโฮย่าที่ร่วงลงมา นี่ครับสเปะสปะไปหมดนะครับ ต้นไม้ล้มนะครับ ไม่เห็นสภาพดูไม่ได้เลยครับ ด้านบนก็มีพวกเฟิร์นพวกไม้อวบน้ำนะครับ แต่น่าจะมีเฟิร์นแนบอุรา มี ปิโกเนียนะครับ บางชนิดก็ไม่รู้จักครับ เขียวกำมะหยี่คือมอสอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำในลำธารนะครับ น้ำยังไม่ค่อยเยอะนะครับ ส่วนกอนี้คือเอื้องสายนางนวลนะครับ นี่คือกล้วยไม้ที่หายากนะครับ ดอกคล้ายกับ พวกนกนางนวลกำลังบินนะครับ เป็นฝูงเลยนะครับ เวลาเขาออกดอกเนี่ย คล้ายกับฝูงนกนางนวล ต้นที่แก่เนี่ยเขาจะทิ้งใบนะครับ ส่วนต้นอ่อนเนี่ยคือยังมีใบ ต้นไม้ล้มลงมานะครับทำให้กล้วยไม้เนี่ยดูไม่ค่อยสวยงามนะครับ เดี๋ยวผมจะปีนหน้าผาขึ้นไปด้านบนดีกว่านะครับ เพื่อจะเจอเอื้องสายนางนวลที่เราตามหากัน นี่เลยครับ ไฮไลท์ของเราที่ตามหา เอื้องสายนกนางนวลนะครับ โอ้ จะถ่ายยังไงครับเนี่ย เป็นกอที่งามมากๆนะครับ นับว่าเป็นกล้วยไม้ที่กอสวยมากครับ ใบยังเต็มอยู่นะครับ ต้นอวบครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับ เพราะว่าผมก็เข้ามาก็เกือบจะ 5 โมงแล้วครับ กว่าผมจะกลับลงไปเนี่ย น่าจะค่ำแล้วครับ ก็ดูกล้วยไม้ป่ากันไปครับ กล้วยไม้ป่าก็ต้องดูจากผืนป่านะครับ มันจึงจะเต็มรสชาติครับ ก็เข้ามาถ่ายให้ชมกัน ช่วงนี้ยัง <coughs> ไม่ค่อยมีดอกนะครับ ด้านบนมันยังมีอีกหนึ่งกอนะครับ แต่เริ่มจะถ่ายยากครับ มืด ฟ้าเริ่มมืดแล้วด้วย นี่ครับ สังเกตเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองหาวิธีถ่ายดูนะครับ มันน่าจะมีมุมที่ถ่ายได้อยู่เลยครับ ต้องไปดูทางที่พระอาทิตย์ตกนะครับ แสงจะส่องมา นี่กอแรกนะครับ เฟิร์นบิโกเนียนะครับ และนี่ก็คือดอกของเอื้องสายนางนวลนะครับ ลักษณะจะคล้ายกับฝูงนกนางนวลกำลังบินอยู่นะครับ เป็นนกนางนวลทั้งฝูงเลยนะครับ เป็นกล้วยไม้ที่มีรูปร่างแปลกประหลาดครับ สวยมากนะครับ ส่วนสายนกนางนวลเนี่ย จะมีเยอะในเขตเขาหลวงนครศรีนะครับ แล้วก็ที่ทะเลบันนะครับ